สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะที่ 21 นะครับ เดือนกันยานะครับเพื่อนๆครับวันนี้ดาวพระจันทร์ยังโคจร อยู่คู่กับดาวศุกร์ครับและเดี๋ยวบ่าย2เศษๆฮะดาวพระจันทร์ก็จะย้าย ไปได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ มันก็จะมีความชื่นฉ่ำใจและอย่างน้อย ใครที่แบบมีความกังวลทุกข์วิตกอะไรก็ตามนะฮะเดี๋ยว มันจะมีเรื่องให้สบายใจขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้นะครับ ใครที่มีเรื่องต้องพูดต้องคุยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่อง ขอร้องให้การช่วยเหลือนะครับ ดาวพระจันทร์จะไป spark ดาว พุธนะฮะคือพุธคือปากวาจา หรือการพูดคุยการติดต่อการต่อรองการเดินทางการสื่อสาร การวานให้ช่วยเหลือนะฮะหรือบางทีการ ติดต่อเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามมันจะราบรื่นขึ้นได้อย่างน้อยมันมีคนช่วยเหลือหรือมีวิธีที่จะพูดคุยแล้ว เขาเชื่อถือเรามากขึ้นนะฮะ นี่คือเรื่องเด่นๆนะครับช่วงนี้นะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่า วันนี้มีเรื่องงามยามดีครับ มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำสวยทำหล่อนะฮะ วันนี้วันหยุดพอดีนะใครที่ จะซื้อเสื้อผ้านะฮะเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงาม ก็ใช้วันนี้ซื้อได้ ถ้าวันนี้เราตั้งใจหรือต้องการนะครับ จะ ไปตัดผมนะครับทำสีผม เข้าสปานะฮะตัดเล็บนะครับ จะเพ้นเล็บก็ทำสวยทำหล่อเหมือนกันนะ อะไรที่เกี่ยวกับความงามนะครับได้ทุกแบบนะฮะ จะซื้อครีมนะครับอะไรบางทีถ้าจะใช้อะไรที่เกี่ยวข้องกับร่างกายภายนอกภายในตั้งใจจะออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพร่างกายตั้งใจจะลดน้ำหนักอะไรก็ว่าไปนะฮะ ช่วงนี้สามารถทำได้นะครับ คือมันเป็นอะไรที่ทำให้เราดูดีขึ้นนะครับภายนอกภายในได้ทั้งหมดนะครับ รวมถึงบางทีเพื่อนๆตั้งใจ อยากจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับร่างกาย จิตใจตัวเองเป็นพิเศษบางคนจะมีร้านสะดวกซื้อร้านเสริมสวย มีเปิดร้านในออนไลน์นะฮะขายของสวยงามอะไรก็ตามโอเควันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการ จะจัดโปรจะกระตุ้นยอดขาย ทำการตลาด หรือทำอะไรที่เกี่ยวความสวยงามต่างๆนะฮะทำกิจกรรมหรือว่าจะวางแผนอะไรก็ตาม มีความคืบหน้าดีนะตัวเลขดีนะฮะมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ จริงๆเรื่องเกี่ยวกับการทำสวยทำหล่อมีหลายอย่างนะฮะ ซื้อของมีค่าของมีราคานะฮะในช่วงนี้ก็ได้เพราะว่าบางที เราจะไปซื้อ ในวันไหนก็ได้นะฮะแต่ถ้าได้เลือกดีๆบางทีอาจจะได้ของที่มันโอเคราคาที่พึงพอใจอะไรเงี้ยฮะมันก็โอเคนะครับฉะนั้นจังหวะดาวไม่ได้เสียหาย ฉะนั้นถ้าเราจะซื้อจะช็อปจะใช้อะไรเป็นพิเศษในช่วงนี้ มันก็อาจจะได้ของที่ดีราคาที่มันไม่ต้องแบบแพงเกินนะฮะหรือว่าได้ของที่ มันมีคุณภาพก็โอเคนะฮะไม่ต้องไปเคลมไม่ต้องไปทำประกัน สินค้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ เลขเลื่อนครับ เดี๋ยวคุยกันต่อเอาเรื่องเลขและสีมงคลก่อนนะฮะขั้นกลางนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องอีกเรื่องหนึ่งมันยาวหน่อย เดี๋ยวบางคนเขารอนะฮะเรื่องของ เลขและสีมงคลมีนะครับเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะ คือ เลข5ต่อมาครับคือเลข4นะฮะ5 4 0แล้วก็เลขสุดท้ายที่ใช้ดีคือเลข7นะครับ แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข6ครับสีครับที่ถูกโฉลกคือ สีส้มสีม่วง แล้วก็ สีชมพูนะครับสุดท้าย สีที่ถูกโฉลกนะฮะหรือถือโอเคนะฮะ ก็คือสีดำนะครับ ส่วนสีที่เลี่ยงหรือมักไม่ค่อยใช้นะครับคือสี ฟ้านะครับสีเดียวนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็ทิศทางซ้ายขวานะครับวันนี้ให้เลือกฝั่งซ้ายนะครับ ซ้ายและด้านบนนะครับถ้าต้องเลือกทิศทางซ้ายขวาดีเลือกซ้าย ถ้าบนล่างดีให้เลือกบนนะครับนี่คือ จังหวะโอกาสนะครับที่ดาวมันสัมพันธ์นะฮะเพื่อนๆอย่าไปมองเป็นลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวไม่ได้ แบบให้หวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งมงคลหรือเรื่องมงคลของวันนี้นะครับเพื่อนๆ อาชีพอะไรต้องการก็ตามนะครับตั้งใจจะใช้ตัวเลขไปตัดสินใจ ในเรื่องการตั้งราคาสินค้าหรือบางคนประมูลราคาก็มีนะฮะ หรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของทิศทางนะครับก็ใช้นะฮะเลขและสีมงคลเป็นพิเศษบางคน วันนี้ต้องคุยเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่ ใส่สีอะไรดีนะมันจะได้แบบมีเสน่ห์นะอย่างน้อยท่านก็จะเมตตาเราเลยนะอะไรเงี้ยคือมันก็นี่ฮะโฉลกแบบนี้ได้นะครับ โอเคนะฮะเลขกับสีบางทีมันเป็นฤกษ์โดยทั่วไปทั้งหมดใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ได้ โอเคนะครับ แล้วก็เรื่องของ เลขสีทิศทางครบแล้วนะฮะต่อมามาดูต่อเรื่องที่2ครับมี2เรื่องเรื่องเกี่ยวกับการ ไหว้พระทำบุญนี่ครับ อธิษฐานจิตนะฮะ หรือจะขอความช่วยเหลือขอความเมตตาจากใครฮะก็มีโอกาสที่จะโน้มน้าวใจคนหรือว่าคุยแล้วสำเร็จนะครับเผื่อเพื่อนมีความตั้งใจ อยากจะคุยเรื่องสำคัญคนสำคัญโอเคได้อยากจะพูดวานผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ขอให้ผู้ใหญ่เมตตา คุยกับบุปการีนะครับขอให้ท่าน ช่วยนะฮะเรื่องอะไรก็ว่าไปนะครับมันก็ต้องมีฤกษ์งามยามดีนะฮะ ถ้าใครเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วฟัง คลิปนี้พร้อมกับลูกอยู่อีกบ้านหนึ่งนะฮะ วันนี้พรุ่งนี้เราก็ลาไปที่อื่นก่อนเพราะเดี๋ยว ลูกมาเยี่ยมนะครับ แม่ตังไม่พอนะครับ หลบๆดิ้นหนีบ้างนะฮะ เขาจะได้ ใช้เงิน เก่งขึ้นนะฮะบริหารการเงินเก่งขึ้นโอเคครับอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของ การขอให้ใครช่วยเหลือขอความเมตตานะฮะได้ครับในเรื่องแบบนี้นะครับบางคน ตั้งใจครับ จะคุยหรือยื่นเอกสารสำคัญนะฮะในช่วงนี้ก็ได้ แต่ต้องระวังอารมณ์นะผมก็ห่วงเรื่องอารมณ์ครับ คำพูดคำจาการยื่นเอกสารสัญญาทำนิติกรรมทำธุรกรรมต่างๆดีหมดเพียงแต่ว่า ช่วงนี้ระวังอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันจะพานทะเลาะเบาะแว้งคนได้ง่ายนะต้องมาระวังเรื่องของอารมณ์เป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะ วันนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นวันดีๆนะฮะวันนี้ดาวพระจันทร์ก็อยู่ตำแหน่งเด่นนะครับใครที่ เกิดวันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะฮะพบทางสว่างเจอหนทางที่ปลอดโปร่งโล่งใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ วันนี้ครับดาวพระจันทร์จะขยับย้าย ในช่วงบ่าย 2 เศษๆนะฮะดาวพระจันทร์มาอยู่ตำแหน่งราชาโชคนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจอีกประการนึงคือ คนอำนวยความสะดวกให้นะฮะหรือบางทีใครที่ จะเอ่ยปากขอให้ใครช่วยเหลือดูแลเมตตาวันนี้เป็นวันที่เด่นนะฮะวันสองวันนี้เด่นเป็นพิเศษนะฮะ จะเจรจาต่อรองสินค้าก็ได้ จะผัดผ่อนผ่อนผันเรื่องหนี้สินบางทีก็ได้นะฮะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ฮะเราเริ่มต้นก่อนได้เปรียบนะครับโอเคนะครับแล้วก็ ในช่วงนี้ครับสิ่งที่ ยังต้องเตือนอยู่คือดาวศุกร์มะเร็งกับดาวเสาร์นะฮะดาวคู่นี้มันจะก่อให้เกิดเรื่องของ ปัญหาจุกจิกเรื่องความรักนะฮะก็ต้องระมัดระวังเรื่องความรัก ระวังเรื่องของ คนใกล้ตัวนะครับบางทีมีเหตุให้ขัดใจกันและกันช่วงนี้ต้องแบบพยายาม คุยดีๆนะครับพยายามอย่าอารมณ์เสียนะครับ วันนี้จะมีคนกวนอารมณ์เล็กๆน้อยๆได้ตลอดเวลาหรือว่ามีความน้อยใจ คาดหวังอะไรแล้วไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังบางทีมีเรื่องให้เราเศร้าใจฉะนั้นช่วงนี้ต้องหนักแน่นนะอย่าคิดมากนะ ใครพูดอะไรไม่ดีก็อย่าไปสนใจครับบางทีเป็นชั่ววูบของเขานะฮะเราอย่าเอามาคิดเครียดนานเกินนะครับ วันนี้หนักแน่นมั่นคงยิ้มแย้มแจ่มใสมองโลกในแง่ดีให้อภัยรุ่มรวยนะครับยืดหยุ่นบ้างก็ดีนะครับ มันจะทำให้เรามีความสุขด้วยแล้วมันก็เซฟอะไรที่ ทำให้เราจะมีปัญหากับใครในอนาคตมันหายไปด้วยครับคือไม่ต้องทะเลาะกับใครนะครับโอเคนะฮะ และคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับ นับถอยหลัง3เดือนสุดท้ายนะฮะมันเข้าใกล้3สุดท้ายเลยครับ โลกและบ้านเมืองนะฮะเปลี่ยนไปทิศทางไหนครับผมก็ลงคลิปนี้เพื่อนๆก็เดี๋ยวลองไปดูในลิงก์ข้างล่างนะฮะผมวางไว้นะครับ ว่า3เดือนจากนี้ไปนะฮะ เรื่องอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ การเงินเป็นไงบ้างนะฮะโดยรวมทั้งหมดนะครับลงทุนอะไรดีนะฮะหรือว่าความรักต้องระวังอะไรหรือเปล่านะครับมีอะไรที่แบบ ต้องรีบเร่งดูแลเป็นปัญหาพิเศษนะครับเรารู้ดวงล่วงหน้าแล้วป้องกันได้ทันเวลามันก็ได้ไม่ต้องมี ปัญหาที่บานปลายนะครับ นี่คือจังหวะที่เด่นนะฮะ จริงๆวันนี้ใครที่จะไปว่างๆไปไหว้พระบ้างก็ดีนะครับไหว้พระที่ เราหรือทำบุญนะครับทำบุญทำทานอะไรที่เรารู้สึกสบายใจนะฮะ ช่วงนี้ แต่ช่วงนี้คือผมเคยไปคุยกับ พระนะฮะในหลายๆวัดว่า คนหายไปบ้างไหมนะฮะเพราะว่า ข่าวคราวเพียบเลยนะครับช่วงนี้มีแต่ เรื่องพระเรื่องศาสนาเรื่องพระสงฆ์นะฮะ หลวงพ่อท่านบอกได้ไหมท่านบอกว่า คนศรัทธานะฮะเขารู้แยกถูกว่าวัดหรือศาสนาหรือคนนะฮะทำถูกไม่ถูกนะฮะเขาก็ มาทำบุญตามปกติ ถ้าใครที่รู้สึกหวั่นไหวนะครับ ไม่รู้จะยังไงนะฮะสับสน ก็อาจจะเบรกสักช่วงเวลาหนึ่งนะฮะ พอได้ศึกษาธรรมะต่างๆโอเคแล้วไปเจอครูบาอาจารย์ดีๆ เดี๋ยวเขาก็มีแรงจูงใจดึงดูดไป ยัง ศาสนาหรือว่าธรรมะในสิ่งนั้นๆนะครับให้เขาสบายใจ ฉะนั้นก็เป็นช่วงของการสะสางอะไรบางอย่างนะฮะเดี๋ยวก็คัดเกณฑ์คัดกรอง ผู้ที่มีธรรมหรือผู้ที่ มีจริตนะฮะ ในเรื่องของ การรับคำสอนต่างๆแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเขาก็ไปเจอกันเองนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะ ธรรมะยังดีอยู่นะฮะคนที่นำมาใช้ผิดๆนะฮะนี่คือสิ่งที่ ทำให้มันเกิดเรื่องราวในช่วงนี้เกิดขึ้นนะฮะก็เป็นการสะสางสักช่วงหนึ่งนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับก็ ขอบคุณ Super Thanks นะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์นะครับ เอาตามที่เพื่อนๆสบายใจนะไม่ซีเรียสเลยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะครับขอบคุณที่มาเป็นสมาชิกนะฮะ มา support ช่องนะครับขอบคุณมาก ก็ดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีกรกฎครับสิงห์กันย์ฮะเลยที่กรกฎนะครับวันนี้ จังหวะดาวมันเด่นเลยนะ กรกฎตั้งใจทำอะไรเกี่ยวข้องกับงานหรือภารกิจจะเดินทางไปไหน วันนี้ผลลัพธ์ก็ยังถือว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะฮะ จังหวะดาวการเจรจาเด่น การแก้ปัญหาดีการทำงานเชิงรุกดี การทำเรื่องสำคัญสำคัญมีความสำเร็จนะครับ ความคืบหน้าในการงานการเจรจาการติดต่อการต่อรองนะฮะการทำเรื่องสำคัญสำคัญโอเควันนี้ลุยนะครับ เพื่อมีงานหรือต้องทำอะไรก็โอเคราบรื่น วันนี้ถ้าใครที่ไม่ทำงานครับเตือนนิดนึงฮะทำอะไรต้องรีบทำนะ เพราะว่าจังหวะดาว มันมีดวงที่ต้องเร่งงานหรือเร่งทำกิจกรรมส่วนตัวพิเศษเพราะว่าอะไรเพราะว่า อาจจะมีงานแทรกงานด่วนภารกิจแทรกด่วนหรือถูกเบรกสักโปรแกรมหนึ่ง แล้วต้องไปทำโปรแกรมอื่นนะฮะหรือว่าต้องเดินทางไปที่อื่นอะไรเงี้ยคือมันมีความผันผวนนะครับ วันนี้เพื่อนๆยืดหยุ่นนะ ถ้าบางนัดมันไม่เป็นไปตามนั้น ไปทำอย่างอื่นก็โอเคมันก็มีความสุขอย่างอื่นได้นะฮะ อย่างน้อยผลลัพธ์ต่างๆที่เราเจอวันนี้คือน่าพอใจการเงินครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัว มาเลยนะครับบ้านและครอบครัว ค่าใช้จ่ายจุกจิก คนในครอบครัวสมาชิกลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโอเคช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายขึ้นปิดเลยนะฮะ ของบางอย่างอาจจะหมดก็ได้นะฮะหรือบางคนป่วยไข้ไม่สบายพาลูกหลานไปเรียกว่ารักษาคุณหมอ แล้วก็ค่าใช้จ่ายจุกจิกของบ้านและครอบครัวของบางอย่างมันต้องใช้หรือหมดพอดี ก็จะเป็นต้องหมุนก็ต้องใช้นะฮะ โอกาสจะมาให้คว้าไว้นะเผื่อเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่อยากทำนะครับ ลังเลทำดีไหมอะไรคือถ้าเราว่างจริงทำได้ทำ อะไรที่เราอยากทำเป็นพิเศษนะฮะ ในเรื่องดีๆนะแล้วก็ประการต่อมาครับ ค่าใช้จ่ายหลักๆช่วงนี้อย่างที่บอกว่าบ้านและครอบครัวมันมีค่าใช้จ่ายการเดินทางหรือยานพาหนะเนี่ยนะเตรียมความพร้อมนะครับ แล้วก็ประการต่อมา เรื่องของใครค้าขายครับ วันนี้มีโอกาสทำกำไรได้หรือพอจะคาดหวังเรื่องของเงินได้นะครับ แต่มันมีรายจ่ายครอบครัวโผล่มานะครับช่วงนี้ เงินเข้าปุ๊บออกปั๊บกับคนอื่นแทนเฉยเลย มีคนในครอบครัวใช้เงินแทน ต่อมาครับ สุขภาพร่างกายนะครับเจ็บคอปวดหัวแล้วก็ร้อนในที่วัยสวนะครับ โรคประจำตัวแล้วก็ขาเข่าข้อ ต่างๆต้องระวังนะครับ มุมดาวประการต่อมาฮะ เรื่องของ สุขภาพร่างกายครับช่วยระวังป่วยไข้ไม่สบายอย่างนึงคือ ผมเรียกว่ามีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะทุกเพศทุกวัยนะฮะระวังดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัว ความรักคนโสดช่วงนี้เด่น ชอบใครคุยยาวได้เลยครับส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับพึ่งพาไหว้วานให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับ ดูต่อครับในระยะนี้ครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงทำให้เรามีความสุขหรืออย่างน้อยเป็นที่ชาร์จแบตอย่างน้อยมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจ เสน่ห์เน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าแนว เรียกว่าเข้มๆหรือจัดเต็มได้นะครับต่อมาชาวราศีสิงห์ภารกิจงานเด่นการเดินทางการแก้ปัญหา การเจรจาสำเร็จ มีเรื่องอะไรที่ทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ รีบเร่งทำโดยไว เพราะว่าวันนี้โปรแกรมต่างๆค่อนข้างจะบีบๆหน่อย มีเหตุให้ต้องไปไหนมาไหนฮะหรือว่าบางทีบางโปรแกรมนัดไว้2ที่ติด บางที่อาจจะกินเวลานานมันก็จะไป ทำให้อีกที่หนึ่งมัน เรียกว่าไม่ตรงเวลานะครับฉะนั้นช่วงนี้รักษาเวลานะครับวันนี้สิ่งต้องรักษาเวลาดีๆมุมดาวถ้าใครที่ทำงานครับวันนี้ระวัง ทอนเงินผิดบ้างหรือค้าขายฮะหรือว่าทำงานก็ตามมันมีดวงหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆก็ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ข้อดีฮะในช่วงนี้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงทำให้เรามีความสุข หรือทำให้เราสบายใจหรือทำให้เรามีพลังใจก็ดีนะครับ ดาวเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายคือบ้านและครอบครัวอย่างที่บอกครับว่า ค่าใช้จ่ายหนีไม่พ้นครับเรื่องของบ้าน ครอบครัวคนในสมาชิกในบ้านคนในครอบครัว ค่าใช้จ่ายจุกจิกส่วนตัวก็โอเคมีเข้ามาด้วย แต่ไม่ต้องกลัว จังหวะโอกาสหรือดาวต่างๆครับในระยะนี้ก็ถือว่า มันมีดวงผมเรียกว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับเรื่องคนนะครับ ช่วยระวังเรื่องคนหน่อยนะฮะบางทีเจอคน พูดไม่เข้าหูกวนประสาทขัดแข้งขัดขาขัดคอ ทำให้อารมณ์เสียนะฮะช่วงนี้ใจเย็นๆแล้วก็หนักแน่นนะวันนี้เจอใครก็ตามอาจจะทำให้ เราหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับ ใจเย็นๆหนักแน่นอย่าไปทะเลาะ ประการต่อมาครับ ถ้าค้าขาย ผมเติมอีกอย่างนะว่า อาจจะหาสินค้าใหม่ๆเข้ามานะฮะหรือว่าหาวิธีจัดโปรโมชั่นอะไรก็ตามหรือกระตุ้นยอดขายนะครับในช่วงจากนี้ไปบ้างก็ดีนะฮะ ความรักครับโอ้เสน่ห์แรง ทั้งโสดและไม่โสดช่วงนี้เสน่ห์แรงนะฮะดาวศุกร์โคจรทับ ดาวศุกร์ดาวความรักดาวพระจันทร์ โคจรความอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับโคจรทับช่วงนี้ ถ้าจะคุยหรือจีบใครก็ตามก็รุ่มรวยใจเย็นๆนะฮะ ให้การช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาถามสารทุกข์สุขดิบคือเป็นห่วงเป็นใยจะดีมาก จะประทับใจเป็นพิเศษ แล้วก็ต่อมาครับ มุมดาว ถ้าเรื่องของ การแก้ปัญหานะครับช่วงนี้จะมี ปัญหาบางเรื่องต้องคิดต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องคุยต้องรุยนะครับ ช่วงนี้ปัญหาจุกจิกเยอะหน่อย แต่ไม่ซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าทำอะไรก็ตามสุดท้ายจะประสบผลสำเร็จนะครับในการแก้ปัญหาในการ ทำกิจกรรมของวันนี้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนี่คือสิ่งที่ชื่นใจสิ่งที่ทำให้เราสบายใจ อย่างนั้นก็สิ่งที่ให้เราสุขใจ เราอาจจะช่วยเหลือบางเรื่องอย่างน้อยเราก็มีความสุขใจที่อยู่ใกล้ชิดลูกหลานสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีทูโทน2สีเสื้อผ้า ใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอม สุขภาพระวังเบาหวานความดันไมเกรนนะครับ ถ้า วัยทั่วไประวังเป็นหวัดเป็นไข้นะครับ ถ้ามีวัยสวระวังเรื่องของ เรียกว่าโรคประจำตัวนะฮะมันปะทุขึ้นมาได้นะครับ ต่อมาชาวราศีกันครับภารกิจการงานเด่น เคลียร์แก้ปัญหาเรื่องสำคัญได้ อะไรที่เราแบบไม่สบายใจนะฮะหรืออะไรที่ทุกข์ใจกังวลใจ เดี๋ยวมีทางออกเสมอ ดวงดาวตัวช่วยมีนะฮะเผื่อตั้งใจจะ ทำอะไรเป็นพิเศษนะฮะก็สามารถ ทำในช่วงนี้ได้นะฮะ ภารกิจสำคัญเด่น การเคลียร์เรื่องสำคัญสำเร็จ ใครที่มีปัญหาทุกข์กังวลไม่สบายใจ หรือวิตกสิ่งใดก็ตาม ข้อดีคือ จะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา เพื่อนๆครับชาวราศีกันวันนี้ อยากทำอะไรก็ทำได้นะฮะเพราะมันเหมือนมีกรอบคุ้มครองหรือว่ามีทางออกใน ปัญหาที่เจอนะครับถ้าใครกรณีที่มีเรื่องยุ่งๆวันนี้นะให้รู้ว่าวันนี้ เดี๋ยวเคลียร์จัดการเรื่องสำคัญได้ มุมดาวนะครับในการนี้ สิ่งที่เตือนนะครับ คือเรื่องของการหมุนเงินใช้เงิน ค่าใช้จ่ายเอาเรื่องนะครับ ค่าใช้จ่าย ไม่รู้มันมาจากไหนนักหนานะครับ เรื่องบ้านครอบครัวก็มีกินอยู่หลับนอนทั่วไปแถมต้องซื้อของสำคัญเข้าบ้านแล้วก็เรื่องของกิจกรรมสมาชิกในครอบครัวก็มีเข้ามาด้วย คือมันเป็นรายจ่ายจุกจิกนะฮะทำให้ เรารู้สึกทำไมมันมาเยอะแต่ว่าดีที่มันหมุนได้นะฮะ ดีที่เรารู้ว่าโอเคเราสามารถบริหารการเงินได้ แต่เดี๋ยวจะมีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจส่วนตัวนะ หรือซื้อของจำเป็นให้บ้านครอบครัวแล้วก็ให้กับคนที่รักนะครับ มีรายจ่ายหรือนะจุกจิกในช่วงวันสองวันนี้นะครับ ต่อมาครับเรื่องของ ความรักนะฮะ คนโสดนี่ดูดีนะฮะโสดแบบชอบใครผมก็เน้นย้ำเสมอครับ ช่วงนี้เสน่ห์แรง ดาวอาทิตย์ดาวพุธเด่นพูดคุยโน้มน้าวใจคนเก่ง จีบ หรือรู้สึกดีกับใครคุยแล้วเขาจะรู้สึกดีตอบ หรือมีสิ่งดีๆให้ชื่นใจ เขาพูดคำจาช่วงนี้มันจะตรงใจเขานะฮะฉะนั้นความรักผมก็เลยดูว่าโอเคช่วงนี้รุกได้ ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนนะฮะดาวความรักในช่วงนี้ ก็ยังเห็นดาวคู่ครองคนรักนะฮะอยู่ตำแหน่งการงานวานให้เขาช่วยเรื่องสำคัญสำคัญพอได้อยู่นะ แต่ต้องระวังเขาป่วยเขาไม่สบาย แล้วก็ระวังอารมณ์หงุดหงิดโดยฉับพลันนะครับ ไม่รู้เขาอยู่ๆก็พูดอะไรขึ้นมาทำให้อารมณ์เสียดังนั้นตรงนี้ต้องหนักแน่นใจเย็น ไม่อยากคุยด้วยก็ถอยไป แต่อย่าทะเลาะนะครับถอยได้ก็ถอยนะครับ ต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับ ท้องผูกท้องเสียโอ้โหอาหารการกินทำให้ตัวป่วยเลย ช่วงนี้นะฮะ ระวังดีๆนะบางทีไม่ป่วยน้ำหนักตัวเพิ่มก็โอ้โหอีกแล้วนะครับ ลดยากยากนะฮะ ขึ้นโอ้โหปวดอย่างน่ากลัวนะฮะโอเคไม่เป็นไรก็ระวังเรื่องอาหารการกินดีๆทำให้ป่วย ท่านเอวสวครับแล้วก็ปวดหลังคอบ่าไหล่กดไหลย้อนนะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมนะครับมีเรื่องให้ชื่นใจ มีเรื่องให้สบายใจหรือมีเรื่องให้สุขใจครับช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ถึงอาจจะ งองแงหรือบางเรื่องบ้างนะฮะแต่ผมก็ยังดูโดยรวมนะครับก็ ถือว่ายังมีเรื่องดีๆชื่นใจเป็นพิเศษใช้งานได้ยังได้อยู่นะครับ ต่อมาครับ เรื่องของ เสื้อผ้านะฮะช่วงนี้เน้นทูโทนสองสีเหมือนกันนะครับ ไปด้านแต่งหน้าแนวสว่างสะอาดสบายตา หรือแต่งแนวแบบ อ่อนหวานอ่อนโยนนะฮะประมาณนี้ดีเป็นพิเศษนะครับ สุดท้ายครับช่วงนี้นะครับข้อดีของคนราศีกัน คือ เจรจาเด่นเผื่อเพื่อนๆมีเรื่องอะไรก็ตามใช้คนกับตัวเราเองตัวเราเองจะไปคุยไปจัดการได้ดีกว่านะครับ จบครับขอคุยตามครับท่านที่ฟังอะไรก็ตามมีความสุขมากนะครับ สิ่งดีๆเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ